สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ของแค่น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ ในตุ้มเงินหนุ่มพีทเช่นเดิมนะครับสองหนุ่มอินซีนะครับ วันนี้ก็ มาคุยกันเรื่องตัว เขาเรียกว่าโรงเรือนนะครับโรงเรือนเพาะ กล้าเมล็ดนะครับ ก็คือสมมุติว่า ถ้าเราจะปลูกผักกันเนี่ย เราก็ต้องมีโรงเพาะนั่นแหละครับ เพาะเอาไว้อนุบาลต้นพืชอ่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ พูดยังไงดีล่ะ เป็น guideline ดีกว่า เป็น guideline ว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบสามารถเราทำโรงเรือนได้เองนะครับ แบบบางคนก็ คือเราเราปลูกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย เราปลูกไม่เยอะหรือว่าเราต้นทุนน้อยนะครับ หรืออีกอย่างก็คือแรงเราไม่ถึงที่จะทำโรงเรือนใหญ่ๆนะครับ เราก็ทำเป็นโรงเรือนเล็กๆขึ้นด้วยมือของเราเองได้นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆผู้หญิงนะครับ เพื่อนๆผู้หญิงบางท่านหรือว่าแม่บ้านนะครับ แม่บ้านหรือว่าแบบ เด็กๆหน่อยแบบเออเราอยากปลูกผักนะ แต่เราไม่สามารถที่จะทำโรงเรือนหรือว่าเออไม่ไม่มีใครทำให้เราอะเนาะเราก็ทำเองได้นะครับ โดย เออวันเนี้ยเออเราสองคนนะครับในตุ้งกับหนุ่มพีทเนี่ยก็จะเสนอแนวนะครับ เสนอแนวแนวคิดลองทำตามได้โดยวัสดุที่หาได้เองโดยไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็เออ ทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบง่ายๆทำตามได้แรงไม่ถึงอะ <laughs> แรงไม่ถึงนะครับยังไงเดี๋ยวเข้าไปสวัสดีน้องพีทกันก่อนนะครับ ว่าทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้ สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับ
กำลัง ปะเชือกเอา
กำลังปัดเชือก ปัดเชือกจากอะไรกำกำลังรื้อนั่นแหละเนาะ กำลังรื้อนะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงเรือนเก่าเนาะพีทเป็นโรงเรือนเก่าเก่าที่ใช้อนุบาลต้นพืชแล้ว
ใช่ครับ
คือตอนนี้เราจะทำการย้ายนะครับทำการย้ายไปไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือด้วยสภาพแวดล้อมตรงนี้มัน ไม่เหมาะหลายๆอย่างแหละ เราลองทำแล้วแล้วเหมือนกับต้นอ่อนเราไม่แข็งแรงเนาะพีทเนาะที่เอาต้นพืชไว้ตรงนี้เพราะว่าอะไรบ้างน้องพีทปัจจัยที่ทำให้ต้นพืชเราตรงนี้มันอ่อนแอ
ไม่แข็งแรงครับ แสงแดด
แสงแดดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนว ต้นไม้เนาะพีทนี่นะครับเป็นแนวต้นไม้ก็คือพอหลังเที่ยงไปเนี่ยครับแนวเนี้ยก็จะบังแสงแดดทั้งหมด
ต้นไม้ครับ
ซึ่งต้นไม้เล็กๆอะถามว่าเอ๊ะก็เขาไม่ต้องการแสงแดดไม่ใช่หรอใช่นะครับ ก็ไม่ต้องการมากต้องพูดอย่างนี้แต่ต้องการนะครับแต่ต้องการเนาะเพราะว่าต้นพืชเนี่ยถ้าไม่มีแสงแดดซะเลยเนี่ยการการสังเคราะห์อาหารเขาจะไม่มีเนาะพีท
ใช่ครับ
แล้วก็คือตรงเนี้ยด้วยชัยภูมิอะไม่เหมาะเลย ไม่เหมาะเพื่อนๆได้แดดแค่สี่สาห้าชั่วโมงแล้วช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะพีท
ใช่ครับ
เมฆก็มาบังอีกแดดตั้งแต่เช้าไม่มีตอนแรกเรากะว่าเออได้แดดครึ่งวันแล้วตอนบ่ายมาเนี่ยแนวต้นไม้เนี้ยก็ไม่ต้องเออก็บังแดดได้ตอนแรกเราคิดอย่างนั้นแต่เอาเข้าจริงไม่ได้เนาะพีทเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะย้ายไปข้างล่างตอนนี้น้องพีทหรืออุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เก่าเนาะพีท
ไม่ได้เลย อุปกรณ์เก่าครับ
ใช้อุปกรณ์เก่าทั้งหมดนะเพื่อนๆก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆไงว่าเนี่ยเราทำจากอุปกรณ์เก่าๆได้ดูนะไม้เอ่ยอะไรเอ่ยไม่ต้องไปดูเหล็กนะเพื่อนๆสมมติว่าเหล็กเนี้ยเหล็กตัวเนี้ยโอเควันนี้เราเราเราซื้อเออผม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 ซื้อได้แต่ก่อนหน้านี้เราใช้เป็นไม้ไผ่เนาะพีท
ไม้ไผ่ทั้งหมดครับ
ไม้ไผ่หรือว่าท่อ พี วี ซี ก็ได้เนาะ
ครับผม
ท่อท่อเอ่อท่อประปาเราอะเนาะพีท
ใช่ครับ
เออเราใช้ตัวนั้นก็ได้แต่ไม้ไผ่อะง่ายสุดนะฮะแต่ที่เหล็กเนี่ยเพราะว่าเรา พอดีเราขายผักได้เนาะพีทเนาะเราก็ซื้อสะสมไว้นะครับมันก็มีเดี๋ยวผมตอนนี้ให้น้องพีทอ่ะเขารื้อรื้อรื้อโรงเรือนตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อเพื่ออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เก่านะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าเราใช้ฟากเนาะพีทเนาะฟากแบบนี้นะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นฟากนะ ฟากก็คือใช้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่สับเป็นแผ่นๆน่ะเด็กเด็กน้อยสมัยนี้ไม่รู้จักกัน <laughs> นอกจากเด็กโบราณ <laughs> คือพวกเราที่เกิดนานนะพีท <laughs> เกิดนานแล้วก็จะรู้อันนี้เป็นสมบัติของแม่ผมนะพ่อผมทำไว้เนี่ยอู้อยู่ได้นานนะเพื่อนใช้ไม้ไผ่นะครับสับสับสับอย่างเงี้ยนะเด็กๆนะดูๆนะเนี่ยเขาเรียกว่าฟากนะครับเราเอาไปปูได้นะครับไปปูไปปูพื้นนะครับไปปูพื้นปูพื้นแบบแต่ก่อนเราก็อยู่อาศัยกันนะเนี่ยไม้เนี้ยเรานอนพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราก็นอนอย่างเงี้ยแหละแต่เดี๋ยวแต่ตอนเนี้ยเออผมเอามาทำไอ้นี่ไงเอามาทำโรงเรือนนะครับอ่าฝั่งเนี้ยก็กำลังจะรื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่จะทำใหม่ซึ่ง น้องพีทก็จะรื้ออยู่ด้านนี้ส่วนผมก็จะทำอยู่ด้านโน้นแหละเตรียมเตรียมรอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ามาถึงแล้วนะครับเป็นสถานที่ใหม่ตรงนี้ค่อนข้างโล่งนะเพื่อนๆดูฝั่งนี้เป็นสระน้ำนะครับด้านบนนี้โอ้โหฟ้าเปิดสว่างเลยครับด้านทิศตะวันตกด้านนี้ เอ่อดูนะครับต้นไม้ด้านนี้บางพอเข้าฤดูหนาวใบเขาก็จะร่วงนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้แสงแดดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้แสงแดดเต็มๆเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะครับส่วนเรื่องว่าถ้าแดดจะเยอะเกินไปไหมเดี๋ยวเราพรางแสงนะครับพรางแสงด้วย อะไรนะพีทสแลน <laughs> สำหรับผมพูดผิดอยู่เรื่อยเป็นสแลนสแลนนี่นะครับอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะเนี่ยผมพามาให้ดูเลยอะ มีดนะครับแล้วก็มีค้อนอย่างนี้นะสำหรับ เอ่อเพื่อนๆผู้หญิงนะ คือพูดตรงๆทำไมผมถึงเอาไปเทียบอย่างนั้นเพราะว่าบอกตรงผมผมไม่ชำนาญผมกับหนุ่มพีทไม่ชำนาญเรื่องการก่อสร้างนะครับเราก็จะทำอะไรง่ายๆนะครับทำ ทำง่ายๆแต่ถามว่ามันมันได้ผลไหมมันได้ผลไงเราเราไม่ต้องไปรอแต่ถ้าคนไหนมีเอ่อมีมีแฟนหรือว่ามีมีลูกๆนะครับที่แข็งแรงที่เขาจะทำให้เราเข้มแข็งเอ้ย ให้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 ห้างร้านอย่างเงี้ยนะ
โรงเรือน
<laughs> เขาเรียกอะไรนะ
โรงเรือน
โรงเรือนนะแค่แข็งแรงได้แต่ผมเรียกว่าฮานหมอลำ <laughs> ฮานหมอลำเออนี่นะเนี่ยผมก็จะทำอย่างนี้เลยนะครับก็คือไม่ได้วัดไม่ได้อะไรละครับก็คือกะเอานะครับกะเอาแล้วก็ กะให้มันพอดีนะครับ กะให้มันพอดี อย่างอันนี้เราก็จะใช้อันนี้เลยนะครับ หลักเสาเนี่ย โอ้ยสองปีได้ไหมเนี่ยพีท ย้ายไปย้ายมาอยู่เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใช้เสาเก่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผุหรอก ผุเราก็เสริมเอานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ เนี่ยผมตอกไปก่อนหน้านี้ตอนที่น้องพีทเขา รื้ออยู่ข้างบนผมก็ตอกตอกไปนะครับ ตอกให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ไม้ แต่อันนี้เราใช้เป็นเหล็กนะเพื่อนๆนะ แต่ใครไม่มีไม้ไผ่เลยนะ ไม้ไผ่หรือว่าท่อแป๊บ พี วี ซี อ่ะง่ายดีนะครับ ทำเสาให้ถี่หน่อย ดูเอาว่า เขาจะ แข็งแรงไหม ถ้าไม่แข็งแรงเราก็เสริมเสริมเสาให้ถี่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้สามอัน นี่ก็จะวางกระบะแบบนี้นะ ผมจำลองไว้เนี่ย เขาก็จะวางกระบะได้สองกระบะหัวท้ายอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่ แล้วเดี๋ยวจะดูขั้นตอนไป เดี๋ยวผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ตอกเสานี้ไปก่อนนะครับ นะครับ นี่พอเราทำเสาอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็เอาไม้วางแบบที่เห็นเลยนะครับ ก็จะ ง่ายหน่อยก็วางตามแนวยาวอย่างนี้ซะก่อนนะครับ เพื่อรับน้ำหนักนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เราก็ทำเสาถี่หน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เขาเวลาเขารับน้ำหนักเนาะ มันก็จะ หย่อนลงไปนะครับ ผมทำแล้วล่ะก่อนหน้านี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็ใช้ไม้วางพาดแบบนี้นะครับ ใครมีกระดานมีสังกะสี ใครมีเอ่อ แผ่นอะไรก็ได้นะครับ เบาๆ เอามาปูนะครับ แต่นี่ เราใช้ฟากแบบที่น้องพีทกำลังวางอยู่อย่างนี้นะครับ ก็วางอย่างนี้นะฮะ ก็บางท่านก็บอก เอ๊ะ ดูแล้วเหมือนจะไม่แข็งแรง แข็งแรงครับ ทำได้ ขายมาละเกือบสองปีละ <laughs> ขายผักมาได้เกือบสองรุ่นละสองปีละ เออ แต่ถ้าใครที่ทำได้ดีกว่านี้นะ ทำนะครับ อันนี้สำหรับ เอ่อ ท่านที่แบบ งบน้อยนะครับ งบน้อย แล้วก็อย่างของพวกเราเนี่ย เป็นอีจำพวกที่เสียดายทิ้งไม่ลงนะ <laughs> เราก็ทำ แต่ถามว่าอยู่ได้นานไหม สองปีก็อยู่ได้นะฮะ อย่างเงี้ย สองปี สองปี แต่ปีที่สามนี่ผมว่าไม่ได้ละ เพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ผ่านมาแล้วสองปี <laughs> นะครับ ก็นี่แหละครับ เพียงแค่ว่าเราทำให้ทุกท่านเห็นง่ายๆเนาะ มันจะได้แบบ ยังไงล่ะ ทำตามกันได้น่ะ บางคนก็ถ้าติดเรื่องทุนน่ะ แน่นอนน่ะ มันต้องใช้ทุนน่ะ ของพวกเนี้ย แต่ทีนี้เรา เรามีทุนแค่นี้ เราก็ทำแค่นี้นะครับ เรามีแรงแค่นี้ เราก็ทำแค่นี้เหมือนกันนะครับ นี่เราก็ทำเอง ส่วนใหญ่ผมอะทำเองด้วยซ้ำไปนะครับ น้องพีทไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนพวกนี้ น้องพีทก็ให้ช่วยมาเก็บรายละเอียดนะครับ วาง วางฟากอะไรอย่างงี้ครับ แต่โครงสร้างผมก็นั่งมัดเองทำเอง วัดแบบ คือ คืออารมณ์แบบจะพูดยังไงดี <laughs> คือเราไม่ได้เรียนมาแล้วก็พูดตรงไม่ถนัดงานพวกนี้นะฮะ แต่เราก็ยังไม่อยากจ้างไม่อยากลงทุนเนาะ เซฟเรื่องเงินนะครับ สถานการณ์ เศรษฐกิจลักษณะนี้เราอะไรที่พอทำเองได้ผมว่าทำนะครับ นี่นะครับพอพอปูเสร็จเราก็จะวางกระบะแนวนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะมีได้ได้สองแนวนะ แล้วก็แนวแบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกสองอันข้างในนี้เห็นนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้สองอัน แต่ถ้าอย่างนี้ได้สี่อัน ก็แล้วแต่เราจะวางนะครับ หรือว่าสลับก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าอันนี้ก็ดูนะครับ ความสูงจากพื้นเนาะ นี่ก็ทำให้ขึ้นขึ้นมาสูงเลยเข่าหน่อยก็ดีนะครับ นี่ เลยเข่าหน่อยก็ดี เพราะว่า ถามว่าการทำโรงเรือนอย่างเงี้ยประโยชน์ของเขาคืออะไรนะครับ ก็คือ กันแมลงนะครับ กันหอยทากได้ กันจิ้งหรีดได้ จิ้งหรีดก็ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งไม่ขึ้นนะครับ มันเขาก็จะไม่กัด เพราะว่าสัตว์พวกนี้ก็จะชอบนะครับ ชอบกินต้นอ่อนของเราเนาะ ชอบกินต้นอ่อนของเรายิ่งหอยทากนะ โอ้โห <laughs> ขนาดบนๆอย่างนี้เคยเคยเห็นหอยทากไหมพีทก็ก็พอมีไหมเคยเห็นไหม พอเห็นนะน้องพีทบอกว่าพอเห็นหอยทากนะขึ้นมาเหมือนกัน นี่ขนาดสูงนะ ปกติแล้ว
การคน แต่แบบนี้การคนถามไม่ได้ครับ
กันคนกันคนถามยังไงอ่ะ อึ้งงง <laughs> ไม่น่าเบรกเลย นี่นะครับ ก็จัดการพวกแมลงได้นะครับ ดีมากเลยเราก็ไม่ต้องใช้ใช้ใช้อะไรที่ต้องมาวุ่นวายกับแมลงมาก แล้วก็ อย่างที่บอกแล้วครับ หอยทากแล้วก็จิ้งหรีดเนี่ยจะตัวดีเลยนะฮะ เราทำสูงเงี้ยเนาะ แล้วก็รากเขานะครับ รากเขาก็จะ คือไม่ไม่ไม่ทะลุเนาะ ไม่ทะลุ ถ้าสมมติว่าเราวางกับดินเนี่ยปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรากทะลุนะครับ แมลงแมลงกัดเนาะ แมลงใต้ดินด้วยขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยฮะ เราทำอย่างเงี้ยเราก็เอ่อข้างล่างเราก็นะครับ เราก็พยายามเอาวัชพืชออกให้หมดนะครับ แล้วก็ เอ่อฉีดพ่น เอ่อพวกไตโคเดอร์มาแล้วก็เมทาไลเซียมนะครับ แต่ก็สองตัวนี้อย่าใช้ด้วยกันนะครับ ใช้แยกกันเนาะ ก็มันก็ช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เดี๋ยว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 เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวผมทำเสานะทำเสาเพื่อ กั้นผ้าพลาสติกนะครับ เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยยังไม่หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวสแลนทีนึง ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำไปเรื่อยๆเลย <laughs> อันนี้อยากให้เห็นขั้นตอนนะให้เพื่อนๆทำ ทำทำมันทำง่ายนะเพื่อนๆดูดิทำแค่นี้เองได้แล้วเนี่ย ผมแรงนิดเดียวเอง นะครับทำตามไปนะ ทำโครงหลังคานะครับทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ขึงประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนี่เห็นเนาะ นี่นะครับ ก็ใช้เชือกปอฟางแดงธรรมดาละครับ ในการมัดเนาะในการยึดแล้วก็ใช้ไม้นะครับ รอบนี้ผมใช้ไม้ช่วย เพราะว่าที่ผ่านๆมานะเพื่อนๆ <laughs> มองตรงไม่มีประสบการณ์ แต่มันก็โอเคอ่ะ มันดีมากเลยนะ รอบก่อนๆอ่ะเออก็อยู่ได้แบบนั่น แต่รอบนี้แบบกะว่าจะให้เขาได้อยู่นานๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยขั้นตอนนี้นะครับ โครงด้านบน คือตอนนี้มันฝนน่ะน่าจะหมดแล้วล่ะเพื่อนๆดูดิเนี่ย ถึงจะดูครึ้มๆนะครับ ปลายฝนน่ะต้นหนาวเนาะวันนี้ลมหนาวพัดมาได้สามวันละ ผมมั่นใจว่ายังไงอ่ะฝนก็หมดละว่าจะไม่กั้นผ้าพลาสติกนะครับ รอบนี้แต่ แต่ก็คือจะใช้แค่สแลนนะครับ ที่เห็นไกลๆอยู่โน่นนะครับน้องพีทกำลังคลี่สแลนออกนะครับ เดี๋ยวเราช่วยเขาพรางแสงหน่อย เพราะว่าฤดูหนาวนะครับ เข้าฤดูหนาวก็จริงแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเพชรบูรณ์โอ้โหแดดนี่แบบสามารถทำให้ <laughs> ต้นอ่อนตายได้นะครับยังไงเราก็ต้องใช้นะครับสแลนนะครับ ช่วยเดี๋ยวน้องพีทขี้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะทำการคุมสแลนกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามน้องพีทหน่อยว่าสแลนนี้ยังไงอ่าน้องพีทสแลนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เฮ้ยไม่ใช่สแลนนี้ห้าสิบ ห้าสิบหรือเจ็ดสิบวะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเจ็ดสิบ <laughs> ผมว่าผิด <laughs> ก็ขอโทษนะเพื่อนๆนะ <laughs> น้องพีทถูก <laughs> ก็คือถอยมาตั้งแต่ถอยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วเนาะสักสามเดือนนะพีท
สามเดือนที่แล้ว
เราซื้อมาเผื่อไว้นะครับแล้วก็เออโอเคละได้เอามาใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีโรงเรือนอีกที่หนึ่งแหละที่ก่อนหน้านี้ที่เราโชว์ให้ดูอะตรงนั้นน่ะเราจะเอาไว้พักเอ่อต้นไม้นะครับ ต้นไม้กระถางตรงนั้นเราจะไม่รื้อนะครับ แต่เราเอาส่วนที่เป็นฮ้านหมอลำอย่างเงี้ยเพื่อนๆ <laughs> หมายถึงแคร่อย่างเงี้ยฮะเอาออกนะครับเอาออกแล้วก็มาไว้ตรงนี้แทน ส่วนตรงนั้นเดี๋ยวเราก็จะวางกระดินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยน้องพีทเอ่อมุงสแลนตัวนี้ก่อนนะครับ มุงสแลนให้เสร็จก่อนแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูความเรียบร้อยกันอีกทีนึงนะครับว่า แบบไหนใช้งานยังไงนะครับ นี่ทำอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆง่ายๆนะ ก็อาจจะหาผู้ช่วยสักคนหนึ่งก็ดีนะครับ ถ้าทำแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำใหญ่เยอะขนาดพวกผมก็ได้นะ เพราะว่าเราทำคนเดียวอย่างเงี้ยเราใช้แค่สองล็อกอย่างเงี้ยเราก็ทำคนเดียวได้นะครับทำได้ทำง่ายๆไม่ต้องสูงไม่ต้องอะไรเอาเท่าที่เราเอ่อยื้อมือไปถึงนะ ผมตัวเล็กไง <laughs> ผมไม่ได้ทำเพราะว่าแต่ไอ้ไอ้มุงสแลนเนี่ยน้องพีทต้องมาช่วยเพราะว่าน้องพีทสูงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมุงไปแป๊บหนึ่งนะครับ คลุมเสร็จแล้วนะครับ เปิดทำการแสดงได้ <laughs> หานหมอลำนะครับ เปิดทำการแสดงได้น้องพีทบอกว่าใครสนใจนะครับ ซื้อบัตรเลยนะครับ เย็นนี้นะครับ เปิดทำการแสดงหมอลำซิ่งนะ <laughs> นี่ก็โจ๊กกันไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ ก็อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยากเนาะ พอเราทำโครงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ อันนี้ข้างบนนี้นะครับ เราไม่ต้องไปใช้เชือกมัดก็ได้นะ กับไอ้สแลมเนี่ย เห็นเพื่อนๆเห็นไม้ไหม นี่ใช้ไม้ขัดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยเขาก็อยู่แล้วครับ แค่นี้เขาอยู่ละ นี่ อันนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันนี่ครับ ขัดแต่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขัดใหม่นะครับ ขัดแค่พอว่าให้เห็นว่ามันเสร็จนะฮะ ก็นี่นะเพื่อนๆนี่ทำง่ายมากเลยนะครับ ก็ถ้าเราช่วยพรางแสงนะครับ ต้นอ่อนเขานะ่ะก็จะไม่โดน ไม่โดนแดดทำลายนะครับ เพราะว่าถึงจะเป็นฤดูหนาวก็ตามแดดก็กลางวันก็จะ โอ้โห ร้ายแรงมากนะครับ นี่นะครับ เอ๊ะเห็นเป็นชายๆลงมาอย่างนี้เดี๋ยวน้องพีทก็จะ เอ่อเก็บทำความเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงสายๆใกล้เที่ยงอย่างเงี้ย แดดเขาก็จะส่องจากด้านมุมด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้ด้านทิศตะวันออกนะฮะ แดดก็จะขึ้นมุมโน้นนะครับ แล้วก็ส่องมาตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อแสงเยอะเกินไปนะครับ เราก็จะเอาส่วนที่เป็นชายเนี่ยนะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบังได้นะครับ แต่พอ เห็นแล้วล่ะว่าพ้นแสงละ หรือว่าเราไม่ต้องการแสงนะ ช่วงนี้เมฆมีเมฆนะ เราไม่ต้องการละ เราก็จะม้วนเก็บชายอย่างที่พีทกำลังทำอยู่ทางโน้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยพีทก็จะม้วนม้วนม้วนแล้วก็ไม้ขัดไว้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยทำตามที่เราทำก็ได้ แต่ถ้าใคร เอ่อมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ทำนะ <laughs> อันนี้แบบจะพูดยังไงดีล่ะ งบประหยัดเลยแหละ <laughs> งบประหยัดทำง่ายนะครับทำง่ายนะครับ โอ้ยโทษทีผมจับภาพสูงไปนิดนึง ก็จะม้วนเก็บอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการแสงเยอะๆ ช่วงเช้าเราก็เก็บอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วงช่วงช่วงก่อนเที่ยงเนาะ พอฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวัน ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งกระโน้นนะครับ จะมีทิวต้นไม้นะครับ จะมีทิวต้นไม้อยู่ละ เขาก็จะบัง แดดในช่วงบ่ายที่อาจจะร้อนแรงเกินไปได้นะครับ การเลือกชัยภูมิที่ตั้งก็ถือว่าสำคัญนะสำคัญมากนะครับ แล้วก็สแลนข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากพรางแสงแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของสมมุติว่าถ้าเกิดว่าฝนตกลงมานะครับ ฝนตกลงมาเนี่ยก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรปะทะนะครับปะทะเม็ดฝนเนาะปะทะเม็ดฝนไม่ให้โดนต้นพืชของเราให้เสียหายได้นะครับ นี่นะเพื่อนๆดู นี่ก็วางข้างล่างโอ้ได้เยอะนะครับ อย่างนี้ได้เยอะนะ เพราะว่าเราทำไปปลูกไปทำเรื่อยปลูกไปเรื่อย <laughs> เงี้ยนะฮะ เสร็จสมบูรณ์นะครับ
ผม
เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะน้องพีท
ใช่ครับ
อ่าคิดค่าตั๋วเท่าไหร่เนี่ยการแสดงคืนนี้ <laughs> น้องพีทอึ้งนะครับ น้องพีทเดี๋ยวน้องพีททำการแสดงเอง เอ่อเราก็แซวกันไปนะครับว่าฮานหมอลำเนาะเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์เราไม่ได้ซื้อเลยไงเพื่อนๆเราก็เลยแบบ เอาให้มันขำๆหน่อยแต่มันได้ประโยชน์จริงแล้วก็มีคุณค่ามากนะครับก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเนาะอย่าอย่าไปรอนะครับอย่าไปรอแล้วก็รอให้พร้อมหรือว่ารอให้มีก็ไม่ได้ทำเนาะพีท
ใช่ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยเราหยิบจับวัสดุเพื่อนๆเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าของเก่าทั้งนั้นล่ะครับ ถ้าใครมีของใหม่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับใครไม่อยากใช้ไม้ก็ใช้เป็นอย่างอื่นทำแทนได้นะครับตามประมาณนี้โครงสร้างประมาณนี้อย่างนี้ก็ทำเงินได้เยอะอันนี้คาดว่าใช้สองปี สองปีกว่าๆก็คุ้มแล้วนะพีท
คุ้มแล้วครับ
คุ้มละเพราะว่า ยังไงดีล่ะเพื่อนๆก็ดูเถอะ <laughs> ดูเถอะนะวัสดุอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคนไหนที่ทุนน้อยนะครับทุนน้อยแล้วก็ต้องการความรวดเร็วอันนี้ก็ ใช้ระยะเวลาแค่วันเดียวเองเนาะพีทเนาะ
วันเดียวครับ
วันเดียวเพราะว่าอุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะของเก่าอะครับรื้อมารื้อมาทำนะครับวันนี้นะครับของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับโดยเราในตุ้มกับหนุ่มพีทนะครับก็ตอนนี้อยู่ริมสระน้ำช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้จะบ่ายๆแล้วเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
บ่ายแล้วก็ใกล้เย็นแล้วล่ะเพื่อนๆนี่ฝนฟ้าก็ ก็ก็คิดว่าจะหยุดแล้วนะ <laughs> ทีนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเราก็เริ่มบรรเลงเนาะพีท
ครับ
เริ่มบรรเลงก็เพราะเอ่อกาสลัดเนาะแล้วก็ตามด้วยผักสวนครัวเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ
รอติดตามได้ยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าวิธีการดูแลผักแต่ละชนิดขอบอกว่าแต่ละชนิดเพราะว่ามันเยอะมาก มันเยอะมากนะที่เราจะทำอะนะพีทเนาะ
ครับ
โอเคอะเราอาจจะทำไม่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 เยอะไม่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 ได้ทำทีละไร่สองไร่แต่เราทำตามความต้องการของตลาดเอาเฉพาะบริเวณพื้นที่นี้ก่อนเป็นสำคัญเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
แค่หมู่บ้านแค่ตำบลเดียว
ไม่พอครับ
เราพูดตรงๆว่าเราทำไม่ทันนะครับแต่หานหมอลำอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้เพื่อนเห็นอยู่เอ่อไกลๆไอ้ตรงเนี้ยนะถามว่าได้เยอะไหมได้เยอะเนาะพีทเนาะ
ได้เยอะครับ
ได้เยอะนะเพราะว่าเราสลับหมุนเวียนเอาไปปลูกเรื่อยๆแล้วเราก็เอาของใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีแบบเนี้ยที่บ้านเราอีกที่นึง
มีครับที่บ้าน
ที่บ้านอีกที่นึงเราก็จะทำเป็นไซส์ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้น ก็เพียงพอนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรานะครับกดเอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสั่นกระดิ่งไว้เนาะทุกครั้งที่เวลาเราอัพคลิปข้อมูลอะไรใหม่ๆดีๆที่ทำตามได้นะครับ <laughs> ที่ทำตามได้เพราะบางคนก็เอ่อยังไงล่ะออปชั่นสูงเงี้ยเราก็ทำตามไม่ได้ไงแต่พวกเรานี่แบบทำพื้นฐานก่อนว่าคนธรรมดาแบบเราเรานี่แหละทำได้เนาะเพราะเราเริ่มจากการไม่มีจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะให้คงอยู่สภาพนี้ตลอดไปหรอกนะ เรามีเงินซื้อเหล็กเราก็ต้องทำเหล็กนะพีท
ใช่ครับ
เรามีเงินเอ่อที่เอ่อยังไงล่ะเพิ่มเพิ่มธุรกิจของเราครับให้ใหญ่ขึ้นเราก็ใหญ่ขึ้นนะครับแต่วันนี้เรามีแค่นี้มีแค่นี้ก็ถือว่าโอ้โหเยี่ยมยอดแล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่เราสามารถจะดัดแปลงของแค่นี้ครับจากมันสมองของเรานี่แหละแล้วก็จากสองมือของเรานี่แหละเราก็ทำอย่างนี้มานะครับวันนี้ฝากด้วยนะครับฝากแนวความคิดเนาะแล้วก็
ใช่
ฝากแนวคิดหมายความว่าคิดให้มันง่ายแล้วก็ทำให้ได้นะครับวางแผนดีๆให้รอบคอบทุกอย่างก็จะทำได้เนาะพีทเนาะ
ครับผม
แล้วก็ง่ายด้วย
ครับ
ผิดพลาดก็ ไม่เยอะเท่าไหร่
ขออภัยด้วย
<laughs> ผิดพลาดก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ให้อภัยได้ไงเรารู้จักให้อภัยตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็มาทำใหม่แล้วก็ความสมบูรณ์ perfect ก็จะเกิดขึ้นแต่ไม่ถึงกับ perfect หรอกครับไม่มีอะไร perfect บนโลกใบนี้ <laughs> จริงๆนะเอาจริงๆนี่ก็เติมเต็มกันแล้วครับทั้งคู่แหละทั้งผมทั้งพีทแหละอันนี้ทำไม่ได้คนนึงทำได้อย่างเงี้ยครับเราช่วยเหลือเอ่อเอ่อตัวเราเองเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มันได้นะครับแล้วก็เราช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนได้เราก็ช่วยเหลือกันนะครับวันนี้เราสองคน
อืม
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ